ห้า อย่าวางใจคนประทุษร้ายมิตร ภัยทุกโรค หัวฝี ลูกศร ความข้องเปลือกตม และการอยู่ในครรภ์ นี้เรียกว่า กามที่ปุถุชนข้องอยู่แล้ว อันกามสุขครอบงำแล้ว ย่อมไป เพื่อเกิดในครรภ์อีก ก็เพราะภิกษุมีความเพียร ยินดีด้วยสัมปชัญญะ ภิกษุเห็นปานนี้นั้น ก้าวล่วงทาง หมุนเวียนที่ข้ามได้ยากนี้ ได้แล้วย่อมพิจารณาเห็น หมู่สัตว์ผู้เข้าถึงชาติและชราดิ้นรนอยู่ วันเวลาที่ผ่านไป ได้บั่นทอนสังขารร่างกายของเราให้เสื่อมตามไปด้วย แม้กระทั่งความแข็งแรง และความกระปรี้กระเปร่า ความสดชื่น ทั้งยังนำความแก่ความชรา มาให้แทน สุดท้ายยังนำเราไปสู่ จุดเสื่อมสลายคือความตาย กาลเวลาได้กลืนกินชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างเงียบๆ ไม่มีใครต้านทานได้ ไม่มีใครป้องกันได้ ต่างถูกมรณะภัยคุกคาม เวลาของชีวิตเรา เหลือน้อยเต็มที เรามีเวลาอยู่ในโลกนี้ไม่นาน ควรรีบสั่งสมบุญ ทำที่พึ่งที่ระลึกให้เกิดขึ้น ให้ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในพยสูตรว่า ภัยทุกข์โรคหัวฝี ลูกศรความข้องเปลือกตม และการอยู่ในครรภ์ นี่ เรียกว่ากามที่ปุถุชนข้องอยู่แล้ว อันกามสุขครอบงำแล้ว ย่อมไปเพื่อเกิดในครรภ์อีก ก็เพราะภิกษุ มีความเพียรยินดีด้วยสัมปชัญญะ ภิกษุเห็นปานนี้นั้นก้าวล่วงทางหมุนเวียน ที่ข้ามได้ยากนี้ได้แล้ว ย่อมพิจารณาเห็นหมู่สัตว์ ผู้เข้าถึงชาติและชราดิ้นรนอยู่ ในกามภพที่เราอยู่นี้ ทุกชีวิตถูกเบญจกามคุณทั้งหลายครอบงำ จึงไม่ค่อยได้พิจารณาถึงทุกโทษของกาม ซึ่งผู้รู้คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นภัยนำทุกข์มาให้ เป็นเหมือนโรคร้ายที่คอยรังควาน เป็นเหมือนวัวผีที่เจ็บปวดแสนทรมาน ทำให้ผู้ที่ตกอยู่ในอำนาจต้อง เข้าไปข้อง เหมือนคนติดกับดัก และเป็นเหมือนเปลือกตมที่ไม่สะอาด ถ้าใครมีสติมันพิจารณาโทษของกาม จะเกิดความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด แล้วจะมุ่งแสวงหาทางหลุดพ้น ตามพุทธวิธี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ปรารภเรื่องนี้ เพื่อเตือนพุทธสาวกให้คลายจากความกำหนัดยินดี จะได้หันกลับมาประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง เรื่องมีอยู่ว่า ในครั้งที่พระพุทธองค์ ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ชาตินั้น ได้เกิดเป็นบุตรของคฤหบดี แต่พลัดไปเกิดในฤกษ์โจร เมื่อ เติบโตขึ้นเป็นโจร ที่เก่งกาจ เพราะเป็นโจรที่ฉลาดมีปัญญามาก หาตัวจับได้ยาก จนมีชื่อเสียงปรากฏโด่งดังไปทั่ว พระเจ้าพรหมทัต จึงมีพระราชดำรัส ให้เจ้าหน้าที่ ผู้รักษาพระนคร ระดมพลครั้งใหญ่เพื่อรวบรวมกำลังจับโจรมาให้ได้ โดยวางกำลังไปทั่วทุกคนทุกแห่งอย่างหนาแน่น ซุ่มซ่อน ผู้คนไว้ ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน จนในที่สุด ก็จับโจรได้ พระมหากษัตริย์มีรับสั่ง ให้นำไปตัดศีรษะ พวกเจ้าหน้าที่จึงจับโจร มัดมือ ไพล่หลัง สวมพวงมาลัยดอกชบาสีแดงให้ แล้วโรยผงอิฐลงบนศีรษะ นำไปโบยตีด้วยหวาย ที่ทางสี่แพร่ง จากนั้น พาไปสู่ตะแลงแกงที่ประหาร ครั้งนั้น หญิงงามเมืองคนหนึ่ง อยู่ในกรุงสาวัตถี มีนามว่าสามา นางมีหญิงบริวารอยู่ถึงห้าร้อยคน ทั้งสนิทสนมคุ้นเคยกับพระราชา ในเวลานั้น นางอยู่ใกล้ที่ประทับ ได้เห็นโจร สง่างามมีรูปสมบัติที่งดงาม ราวกับเทพบุตร เกิดมีจิตปฏิพัทธ์รักใคร่ นางจึงคิดหาอุบาย ที่จะให้ได้มาเป็นสามี โดยวางแผนให้สาวใช้ ถือทรัพย์พันหนึ่ง ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ บอกว่าโจรคนนี้เป็นพี่ชายของนางสามาซึ่งคุ้นเคยกับพระราชา ขอให้เจ้าหน้าที่รับทรัพย์ แล้วปล่อยโจรไป เจ้าหน้าที่รักษาพระนครตอบว่า ถ้าจะให้ปล่อยโจรต้องหาคนอื่นมาแทน หญิงนั้น จึงรีบ กลับไปรายงานนางสามาทันที ขณะนั้นมีบุตร เศรษฐีคนหนึ่งกำลังติดพันอยู่กับนางสามา โดย ได้ให้ทรัพย์นางวันละพัน ค่ำวันนั้น นางแซงทำเป็นร้องไห้ บุตรเศรษฐีถามว่า เจ้าร้องไห้ เรื่องอะไรกัน นางตอบว่า โจรที่เขากำลังจะฆ่านั้นเป็นพี่ชายของข้าเอง ข้าได้รับปาก กับเจ้าหน้าที่ ผู้รักษาพระนครว่า จะเอาทรัพย์พันหนึ่ง ไปให้แล้วเขาจึงจะปล่อยตัว แต่ข้าไม่อาจเอาทรัพย์ ส่งไปให้ได้ บุตรเศรษฐีจึงอาสาว่าเรื่องแค่นี้ ข้าจะนำไปให้เอง นางสามาจึงพูดว่า ถ้าอย่างนั้น ท่านจงช่วยเอาทรัพย์ ที่ท่านนำมานี้ ไปให้แก่เจ้าหน้าที่ด้วย บุตรเศรษฐียินยอมทำตาม จึงถูก เจ้าหน้าที่ จับเปลี่ยนตัวกับโจร โดยเจ้าหน้าที่ ให้โจรนั่งอยู่ในยานที่ปกปิดมิดชิด ส่งไปให้แก่นางสามา หลังจากจัดการเรียบร้อย เจ้าหน้าที่ได้ประกาศแก่คนทั้งหลายว่า โจร ที่มีชื่อปรากฏโด่งดัง นี้ จำเป็นจะต้องฆ่าในตอนกลางคืน เพื่อไม่ให้เป็นเสนียดแก่ผู้พบเห็น ครั้นได้เวลา จึงนำบุตรเศรษฐีนั้นไปตัดศีรษะแทน ตั้งแต่นั้นมานางสามา ไม่คบหาชายอื่น พอใจชื่นชม อยู่แต่กับบุรุษนั้น อย่างไรก็ตามเนื่องจาก สามีเป็นบุรุษผู้มีปัญญาจึงคิดว่า หญิงนี้เป็นคนประทุษร้ายมิตร ลวงชายไปฆ่าได้เพื่อประโยชน์แก่ตน ถ้านางไปพอใจรักใคร่กับคนอื่นอีก อาจฆ่าเราเสีย เราควรจะหนีไปเสียให้ห่างไกล คิดดังนี้แล้วจึงชวนนางว่า เราควรจะออกไปเปิดหูเปิดตานอกบ้าน เที่ยวชมสวนกันบ้าง นางสามารับว่าดี รีบกระมีกระหมัน จัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้ของขบเคี้ยวให้เสร็จสรรพ แต่งตัวสวยงามด้วยเครื่องสัพพะอาภรณ์ ขึ้นนั่งบนยานอันกำบังมิดชิด ออกไปสู่อุทยานด้วยกัน เมื่อไปถึงแล้วทั้งสองพากันเดินเล่น บุรุษนั้นพาเดินหลบเข้าไปในพุ่มไม้ ทำทีเหมือนว่าใคร่จะอภิรมย์ด้วย แล้วทำให้นางสลบไปโดยไม่ทันรู้ตัว เมื่อนางสามาฟื้นขึ้นมาเหมือนหลับแล้วตื่นไม่เห็นสามี จึงไปไต่ถามสาวใช้ ครั้นได้รับคำตอบว่าไม่ทราบ นางคิดว่าสามีคงคิดว่านางตายแล้ว จึงหลบหนีไปเพราะกลัว นางเสียใจร้องไห้ฟูมฟายเหมือนคนบ้า ไม่ยอมบริโภคอาหารถึงสองเวลา ไม่ประดับประดาตกแต่งร่างกายคิดแต่ว่า จะเสาะหาบุรุษที่รักนี้กลับคืนมาให้ได้ นางจึงจ้างพวกนักฟ้อนรำหนึ่งพันตำลึงให้เที่ยวแสดงตามโรงมโหสถในที่ต่างๆ โดยขับร้องตามบทเพลงที่นางได้แต่งขึ้น พลางแนะนำว่า เมื่อพวกท่านขับเพลงนี้ในที่ใด ถ้าสามีของเราอยู่ในที่นั้นจะรู้ตัว และเข้ามาพูดด้วย ขอให้ท่านจงพาเขามาหาเรา ถ้าเขาไม่มาให้ท่านส่งข่าวมาด้วย พวกนักฟ้อนรำพากันออกจากกรุงพาราณสีเที่ยวเล่นมหรสพไปในที่ต่างๆ จนกระทั่งถึงบ้านแถบชายแดนตำบลหนึ่ง ซึ่งบุรุษนั้นอาศัยอยู่ พวกเขาร้องเพลงซึ่งมีเนื้อร้องทำนองว่า ท่านกอดรัดนางสามาที่พุ่มชบาแดงด้วยแขนของท่าน บัดนี้นางส่งข่าวมาถึงท่านว่า นางอยู่สบายดี ดังนี้เป็นต้น เมื่อบุรุษนั้นได้ฟังก็เข้าใจได้ทันทีว่าหมายถึงใคร จึงเข้าไปหาพลางกล่าวว่า แม้มีผู้มาพูดขึ้นว่า ลมสามารถพัดภูเขาทั้งลูกไปได้ เราจะไม่เชื่อ และจะไม่ตามพวกท่านกลับไป นางสามาได้เปลี่ยนตัวเรากับผู้ที่หวังดีต่อนาง นางจึงเป็นผู้ประทุษร้ายมิตร เราจะหนีไปให้ห่างไกลยิ่งกว่านี้อีก พวกนักฟ้อนรำพากันกลับไปรายงานนางสามา นางได้แต่เศร้าโศกเสียใจไปจนตลอดชีวิต ครั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงเรื่องในอดีตเป็นอุทาหรณ์แล้ว จึงทรงประกาศอริยสัจสี่สืบต่อไป ทำให้พุทธบริษัททั้งหลาย ทั้งมนุษย์และเทวดาได้มีดวงตาเห็นธรรมกันมากมาย ในเรื่องนี้เราอาจจะคิดสงสัยว่าเหตุไรผู้เป็นบรมโพธิสัตว์ เป็นหน่อเนื้อพุทธางกูล จึงมาเกิดเป็นโจร เนื่องจากกิเลสกรรมวิบากเป็นเรื่องลึกซึ้ง แม้เป็นบรมโพธิสัตว์ยังถูกบังคับได้ เพราะยังเป็นบ่าวเป็นทาสเขาอยู่ คือยังอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม กฎของไตรลักษณ์ ฉะนั้นอย่าประมาทชะล่าใจ กรรมในอดีตที่เราเคยทำผิดพลาดมีมากมาย ไม่รู้ว่าเมื่อไรกรรมนั้นจะตามมาให้ผล คติของเรายังไม่แน่นอน ดีที่สุดคือ ต่อไปนี้กรรมชั่วอย่าไปทำเพิ่ม ให้สร้างแต่กรรมดี ทำใจให้ใสๆ ถ้าใจใสดวงปัญญาเราจะได้สว่างไสว เหมือนพระบรมโพธิสัตว์ ที่ท่านไม่ประมาท ไม่วางใจในผู้ประทุษร้ายมิตร ท่านจึงเอาตัวรอดได้ เรื่องราวนี้เป็นคติเตือนใจให้เราได้คิด จะได้มีสติในการดำเนินชีวิต และจะได้เดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัย และมีชัยชนะ